สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับกลับมาพบกับผม,ผมเป็นสกคนอีกแล้วันก็มาเล่นเดอะคมพาพาร์ทส,สองเลยนะก่อนอื่นก็โอ้โหห้องน้ําชายชั้นนี้ไม่ซ่อนไม่ใช่ไม่ซ่อนซ่อนไม่ได้เฉยต้องจาไว้นะครับว่าห้องไหนซ่อนไม่ได้เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรอะ่ะถ้ามมันเป็นกระดานแทนอะ่ะไม่ขอใช้กันได้ในห้องนี้ซ่อนได้ ได้รับรายงานว่ามีวิญญาณหญิงสาวอยู่ที่ห้องน้ำชั้นสามตอนแรกมันฟังดูเหมือนเรื่องล้อเล่นขำๆจนก,กระทั่งคุณคิมอาจารย์ประจําชั้นห้องสามเอได้รายงานว่าเห็นพลังงานเหนือธรรมชาติบางอย่างเพื่ที่รักษาความปลอดภัยเกิดความสองสัยจึงเริ่มทําการสืบสวนเนื่องจากว่าโรงเรียนมีกฎระเบียบว่าห้ามไม่ให้ติดกล้องวงจรปิดในห้องน้ําที่ต้องมีการแบ่งกากันเฟาภาย,ยในห้องน้ําระหว่างการสืบสวนห้องน้ําชั้น ห้องนั้นั้นไม่ได้เปิดใช้งานเลยในท้ายที่สุดเมื่อเขาสรุปว่าไม่มีวิญญาณหญิงสาวอยู่คุณคิมไม่เห็นด้วยแต่ก็ยอมรับผลการสืบสวนดังกล่าวในที่สุดอดีก็ปิดลงห้องนาชั้นสามอันนี้คือชั้นสมใช่ไหมไม่เห็นมีอะไรเลยเนาะเมื่อกี้เข้าไปนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หกทุกท่านโปรดทราบปีนี้เป็นปีสําคัญของคุณมันจะกระทบกับคะแนนสอบวัดผล ที่จะส่งผลต่อการเข้าศึกษาเรียนมหาวิทยาลัยการทํางานไรายได้คุณภาพชีวิตและทรัพย์สมบัติทั้งหมดในภายภาคหน้าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับปีนี้นะอย่าให้พลาดเด็ดขาดพุด่งมากรีนนี่นคือสิ่งที่ฉันต้องเจออีกสองปีใช่ไหมได้เลยคุณพี่ฉันถิวน้ําแต่น้ำข้างในเนี่ยดูไม่สะอาดเลยเอ้าวอยู่น้ํเหรอได้เลยพี่เอาไปเลยหนึน่งไอห้องนี้เข้าได้แต่ป่อนะมันล็อกแน่มาก มันล็อกแน่นมากอ้อออาวทำในห้องนี้เข้าได้ห้องอะไรเอ่ยสามบีเข้าได้นะครับผมโบรานักเรียนห้องสามเอฟถูกเรียกตัวไปห้องแนแนวเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เพราะเธอเนี่ยถูกจำได้ว่าสูบุรี่จากอาจารย์มาโดยตรงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเธอก็หายตัวไปและไม่มีใครนอกจากอันที่สนใจเร่งด้เรอไดงนานเรื่องที่เธอหายตัวไปกับอาจารย์ประจําชั้นให้ทราบและสอบถามอาจารย์มาเรื่องนี้ด้วย กเขาต่างก็ปฏิเสธบอกว่าไม่รู้ว่าฉันเนี่ยพูดเรื่องอะไรกันแน่ทําไมกันละ่ะเธอ,อยังส่งข้อความหาฉันตอนที่รอยอยู่ที่ห้องอาจารย์มาอยู่เลยนะถ้าใครมีข้อมูลของโบราได้โปรดช่วยฉันเนี่ยหาเธอด้วยนะเหมือนว่าคนทั้งโรงเรียนเนี่ยต้องการจะปิดเรื่องนี้ให้เงียบที่แย่ที่สุดกว่านั้นคือพวกเขาทําเหมือนว่าเธอเน่ยไม่เคยมีตัวตนอยู่เลยถ้าใครรู้ว่าโบราอยู่ที่ไหนเนี่ยให้ไปหาฉันเนี่ยที่หนะ้อง 3C นะตอยจีหุน ถึงจีฮุนอาจารย์รู้สึกอายมากที่เธอเอาข้อความนี้ขึ้น,นกระดานแทนี่จะเอามันออกฉันอยากจะบอกเธอฉันไม่เคยเรียกใครที่ชื่อว่าโบราจากห้อง 3F มาที่ห้องของฉันเลยเธอสามารถมาตรวจสอบบันทึกที่ห้องแนวแนวดูได้นะอาจารย์มาถึงจีฮุนอย่างที่อาจารย์มาพูดนั่นแหละไม่มีนักเรียนชื่อโบราในห้องของฉันนะ ถ้าอยากตรวจสอบใบรายชื่อห้องชั้นก็มาดูได้นะอาจารย์ประจำชั้นห้องสามเอถึงทุกคนฉันอยากจะแจ้งให้ทราบว่าห้องของฉันไม่มีนักเรียนชื่อจีหุนอ่านักกว่าเดิมอีกพีก <P. S 1> <P. S 2> ก็คือแอบเหมือนอําแอบเหมือนเรื่องสยองเหมือนกันนะเมื่อี้คือจีหนะุนเน่ยเขามาตามหาคนที่ชื่อโบราใช่ไหมครับจนันทนอาจารย์มาเนะี่ยก็มาแปะว่าแบบเออ ไม่มีคนชื่อโบรานะแล้วก็ห้องสามเอเองก็บอกว่าไม่มีเหมือนกันครับแต่สักพักเนี่ยก็มาบอกว่าจีฮุนก็ไม่มีตัวตนเหมือนกันซังนนั้นเลยนะไม่มีหองใช้งานได้ไม่มีหองใช้งานได้ไม่มีฟลูออสฉันหลุดมาแล้วนะไม่มีหองใช้งานได้หมดเลยสี่อันอันนี้ล่ะโอเคเลือดห้าอันเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นช่องว่างบางอย่างที่ผ่านไปได้นะอุโมงค์นั้นเหรอ มันจะเป็นทางที่นําทางไปที่ไหนกันแน่นะเดี๋ยวกันสิไม่ไม,ไม่ไม่เด็ดขาดฉันว่าฉันอยู่ข้างห้างมนดีกว่าห้างห้างห้างห้ามนดีกว่านะมันอาจจะเป็นทางที่ดีก็ได้นะจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรเสียนี่นะโอ้ว่าไปก็ไปโอเคครับน่าจะเป็นูมโฮสุ่มที่นั่นเองนะโอเคเยคุณเนี่ยห้องทดลองธรณีวิทยาเยี่ยมเลย ลงมาสักไกลมันคือแทกิเป็นธงชาติที่สะอาดมากไม่มีฝุ่นเลยอาจารย์ท่าทางจ,จะเป็นคนที่รักประเทศเกาหลีมากๆเลยนะมีหอใช้กันได้ไม่มีหอใช้งานได้ไม่มีหน,นังสือเรียนประวัติศาสตร์ฉันรู้ว่าประวัติศาสตร์เกาหลีเท่านั้นนะ่ะมีค่าเกี่ยวการจดจําแต่ฉันเนี่ยจาเป็นต้องจําทั้งหมดเลยเหรอในข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเกาหลีทั้งหมดเกิน กันจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วมันยากเกินไปจริงอันนี้ก็เริ่มงงง,งแล้วเหมือนกันนะยาแก้พิษเอาละเริ่มได้สินะครับผมเริ่มมียาแก้พิษมาแล้วนะเหรียญว่ะสามพันวอนว่ะมีหนังสือเกี่ยวกับธรณีวิทยาและประวัติศาสตร์โลกจำนวนมากมายไม่รู้ไม่แน่ใจว่ามันจะช่วยชันยังไงนะันไม่ได้คิดว่าจะตตยต่างแดนในโรืนี้เลยนะ่ะตอนไม่ได้ มันเลเทปไปหมดมันเกิดจากอะไรกันแน่นะเหมือนว่ามันเงียบๆเนาะทุกคนผมว่ามันเงียบๆแปลกๆในงานทุกท่านผู้ปกครองมันจะมีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพการศึกษาอยู่เสมอและมากขึ้นทุกๆวันในฐานะที่เป็นประธานกรรมการฉันจะขอร่างกฎระเบียบเพิ่มเติมเพื่อช่วยปรับปรุงคุณภาพของโรงเรียนเพื่อให้ผู้ใช้บริการมีความสุขมากขึ้นฉันจึงตั้งกฎระเบียบบางอย่างซึ่งจะขอให้ทุกคนเนี่ยเซนยินยอมภายในสัปดาห์นี้ ตัอง e ตอีเมลตอบฉันมาด้วยขอบคุณครับประธานกนรรมการมดอาจารย์ก็มีกันบ้างกันหรอโอเคอันนี้คือห้องประธานกนรรมการมดแน่นอนนะครับผมกระดาษที่เต็มไปด้วยแผนภูมิข้อความแจ้งเตือนและตารางเรียนในแต่ละระดับชั้นแล้วแต่รายวิชาแสดงให้เห็นว่าผู้อาจารย์ยุ่งขนาดไหนในช่วงสอบนี้ทำวิ่ง ส่งเสียงดังในห้องพักครูขณะทำง,งานอยู่ลองพูดในการจินงด้เลยครับอาจารย์ประตูมันล็อกมันถึกกว่า,ารายงานแนแนวหมาบ้าจองแทวคุณน,นักเรียนห้องนักเรียนมัธย,ยมสี่ห้องหนึ่งบีต้องการที่จะเป็นนักรายงานข่าวที่มีชื่อเสียงโดยแกล้งอย่างหนักจากเพื่อนร่วมห้องที่ชื่อว่าคังมยองกิวเหมือนจะมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลัง มากกว่าที่เขาพูดมาดูกังวลแล้วก็เอาตามตรงเลยก็เหมือนจิตบุดไปแล้วยิ่งเล่นยิ่งงงนะในเรื่องเกมนี้มีใครบางคนโทรหาแฟนสาวของฉันอายุนีอะยุนชื่อแบบอืมเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จักตอนที่พวกเราไปกินกาแฟกันที่ร้านใกล้กับโรงเรียนเจอรับสายปแปลกนั่นครั้งหนึ่งอายุนีีทำท่าตกใจและฉันก็เริ่มโกรธ ฉันเอาโทรศัพท์ของเธอมาแล้วตอบกับคนที่โทรหาเธอแต่ว่า่อฉันเอาโทรศัพท์เธอมาเขาก็บอกฉันว่าห้ามโทรหาฉันอีกปล่อยเธอไว้คนเดียวถ้าฉันรู้ว่านายทําให้เธอเนี่ยมีปัญหาอีกแล้วก็ฉันจะหาตัวนายเจอและหน้านายเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเข้าใจไหมไปไแล้วแต่ว่าจากการโดนด่าอย่างไม่คาดฝันก็วางหูไปฉันแบบว่าอะไรวะพยอยฮีไม่ได้โทรหาเขาสักหน่อย เราโทรหาเธอนะพวกเราแต่ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นฉันต้องโทรกลับโดยใช้โทรศัพท์ของฉันเองแต่มีข้อความบอกว่าเบอร์นั้นยังไม่โอ้โหอันนี้แรงอันนี้ก็แรงเหมือนกันเนะี่ยทุกอย่างมันสับสนไปหมดฉันเชื่อฮายุนฮีว่าเธอไม่รู้อะไรเรื่องนี้เลยเธอตัวสั่นมากและฉันก็รู้สึกได้ว่านี่มันไม่ใช่การแกล้งธรรมดาธรรมดาแล้วแล้วก็ตามที่ทำเรื่องแบบนี้ได้โปรยุทธเธอ ไม่ใช่การโทรแกล้กงทำบาลาทำนางนั่นหรอในเรื่องนอที่แปลกนะแน่นอนเลยขนลุกเลยว่ะไอ้ที่ฟังเมื่อกี้ขนลุกจริงอ่ะเขนพบา <c oughs> <c oughs> ตัวอะไรอะ่ะ <c oughs> ตึกหลักไม่กล้าเข้าน้ำหญิงเลยอะ่ะเอาดีๆเลยนะ เดินร่อนอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมไอห้องนี้เขาได้ห้องอะไรห้องทดลองจีวะวะอะไรเอ่ยเหรียญอะไรเอ่ยอย่าแก้ผิดอย่าแก้ผิดเยอะไปหรือเปล่าหน้าต่างมันไม่มีวันแตกเหมือนหน้าต่างบ้านอื่นในโรงเรียนเรากับว่าเป็นกระจกกันกระสุนอย่างนั้นเลย่งพวกนี้ดูอันตรายมากเลยมีข้อความเขียนภาษาเกาหลีนะแต่เป็นคำที่ไม่คุ้นเคย Okay. มีของใช้กันได้ไม่เคยเห็นหุ่นแบบนี้ในห้องตรวจคนไข้ที่โรงพยาบาลรู้สึกไม่ดีเลยที่เห็นอวัยวะภายในหมดเลยมันดูเหมือนจริงมากมาเลยแล้วกับว่ามันลุกขึ้นมาถ้าฉันสัมผัสมันเลยนะอย่ารองดีกว่าแล้วเมื่อกี้โดนอะไรวะโดนพิษหรอไม่เป็นไรเดวเยอะมากมาย ถ้าลองโลกขุดชุมพู่นี้เต็มด้วยสารสารต่างๆนะมีเซลล์รูมของกาตาเมริกาลีาเนี่ยอยู่นานๆเริ่มเผอเนี่ยดยจาะทรงแล้วมีบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายก้อนเลือดอยู่ในถ้วยนี้ห้าพันแผลเอาละมีห้าพันแผลมาแล้วครับมาลองเคมีแต่พออ่านออกแค่นี้และกลิ่นมันก็ฉุนมากยังควรจะออกหาอ่างๆมันไว้ โอเคก็ตามนั้นพี่โอ้โหอะไรวเนี่ยอาจารย์ทรงไม่มาเห็นแล้วก็พวกเราคงโดนจัดการไปแล้วแน่ๆหมาบ้าก็มรู้เรื่องนี้แต่ไม่ได้ทำอะไรเราค่ากอาจารย์ทรงอาจารย์สุดยอดมากหลวงท่วมยองกิวตามที่เขาสมควรจะได้รับ ันได้ยินว่าเจ้าบ้านนั่นโือให้ทำงานช่วยเหลือสังคมเป็นเดือนเลยแหละนะถึงใช่ไหมล่ะหวังว่าเขาคงไม่พยายามมาแก้แก้พวกเราในภายหลังแก้แขนแหละ <c oughs> พวกเราไม่ได้ทำาให้เขาโกรธใช่ไหมนะก็ก็ก็ถูกห้องพยายามห้องพยาบาลปิดตอนเวลาห้าโมงเย็นถ้าคุณป่วยหลังจากนั้นปวดเข้ารักษาที่โรงพยาบาลแทนนะคะขอภัยในความไม่สดะดวกค่ะ พยาบาลประจำโรงเรียนนาประตูรอกอยู่ผมว่าคือตอนนีน้ห้องผมยังรู้สึกว่าอาจารย์สอนตนตรีโนกำลังจะไปภายในทิตย์นี้แล้วถ้าคุณเห็นเธอในโรงเรียนกรุณาแจ้งฉันด้วยอา,า๋อภาษาของเรียนเซลวาก่อนตั้งแต่หนึ่งแปดแปหก โดยมิชชันนารีชาวอเมริกาด็อร์ฮัสันและสามีของเขาในช่วงสงครามเกาหลีญี่ปุ่นอย่างไรก,ก็ตามหลายๆโรงเรียนต้องปิดทําการลงไปโรงเรียนนี้ยังคงใช้ชื่อเดิมมาจนถึงวันนี้ตามวิสัยทัศน์ของด็อกเตอร์ฮัตสันโดยที่ไม่ปรับเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเหมือนกับหลายๆโรงเรียนในยุคนี้ก็ดีหรอปะเราจะได้มีโรงเรียนมัธยมว้บ้านนะโอ้โหตัน เราพาจุดนี้ไปไม่ได้เื่องจกมีการก่อสร้างบริเวณนี้มันไม่ได้มีการก่อสร้างไม่ใช่หรอ <c oughs> เอาเปว่าถ้าวิ่งหนีผีมาตรงนี้ก็คือตายโหงแน่นอนบอกเลย <c oughs> แล้วริ้วของยาวรักษาการยาวรักษาการคิมตึกเรียนเก่ามาก จึงต้องมีการบำรุงรักษาซ่อมแซมซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆยแต่มันก็ดูไม่เลวพื้นที่ข้างนอกเนี่ยที่ไปรปรับปรุงใหม่ก็ทําเสร็จเรียบร้อยก็ยังแอบ,บคิดเลยว่าถ้ารื้อทิ้งทั้งหมดแล้วสร้างใหม่น่าจะดีกว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจความคิดของผู้ก่อตั้งเรเซวาเลยว่าทําไมต้องซ่อมแซมตึกเก่าๆซ้ำซ่องอย่างนี้ด้วยก็จริงนะบันทึกคำสั่งล่าสุดยอดครับประธานกรรมการมอสมาหลังจากที่นายไอคข้อความนี้ ทำลายหลกฐานนี้ซะแต่แต่เราได้อ่านไเมื่อฉันให้สัญญาณให้ตัดระบบกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่ชั้นหนึ่งแล้วเคลียร์พื้นที่ให้ด้วยฉันไม่สนใจว่าจะต้องทําด้วยวิธีไหนฉันมีเรื่องที่ต้องจัดก,การกับพยาบาลอย่าคิดอะไรพิเรนพิเรนนะและจำไว้ด้วยว่าใครเป็นคนให้เงินกับน,นายแล้วเขาผของนายมันต้องเป็นอะไรแปลกๆแ,แน่นอน ฉันเจอไอเทมคียการ์ดพนักงานจะพบคียการ์ดห้องพนักงานที่ทาให้ฉันเนี่ยเข้าห้องเฉพาะของเจ้าหน้าที่ได้เกือบทั้งหมดแต่ไม่ใช่คุญแจประตูทางออกที่ฉันต้องการฮะเอาละมีของเล่นใหม่แล้วนะครับผมซึ่งอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันยังไม่มีให้เห็นนะฮะ <c oughs> สัญญาณไม่ค่อยดีเลยมีใครอยู่ไหมเอ่ย มาช่วยเราเจอสเตจสองกันไวมากเลยนะเพือเ่อนๆนะฮึบยอ่ออ,อร่อยกับโค้กคนต่อยอุยเผอยืน ไหร่ซามันจะหายไอ้่สามันซาาบักปะเนี่ยโอเคไปแล้วโอ้โหแม่งโดนตีฟรีทีหนึง่งเผื่อยืนบนน้ำ มีรายงานมากมายให้กรารจำนวนหนึ่งที่นี่อาจารย์ใหญ่คิมชีฮุนนี่ไงของเล่นเมื่อกี้ที่เขาบอกแต่ว่ารู้เรื่องอยู่รายงานมากมายให้กระสารจำนวนหนึ่งที่นี่งั้นก็เล่นเลยละกันมีของเล่นก็ต้องเล่นเลยนะไอ้เอะอเพิ่งเปิดประตูกันเธอมันมีปัญหาตอนแทะน้ำ ตาเขียวเด็บเมานี่ปะอ่ะนะกินเลยนะโอเคนี่เหมือนจะเป็นโต๊ะของอาจารย์ทรงไม่ต้องหาอะไรากันแน่เนี่ยแอบดูซิไม่มีอะไรเลยแหละเอ๊ะเดยวนะนี่ใบเกยียของฉันนี่แล้วของคนอื่นไปไหนกันหมดละ่ะแล้วยังไม่ได้ดูเกยียวของตัวเองลเลยเอแอบดูหน่อยกันนะตกสามวิชานั้นเหรอ้าไปแล้วนี่มันเก็บไปภายผ้าอะ,นนอะไรกันแน่ไม่มีรายละเอียดเลยมีแต่วันไม่มีวันสอบด้วยซ้ำมีแค่รายชื่อวิชา เนื้อศาสตร์ก็นะยอมรับว่าฉันอย่างงีบ้บบบ่าข้ามีเกิดทั้งเทอมเลยสังคมเหรอหรือฉันจะเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคมหรือชอบสัางศึกษาอะไรเท่าไหร่แต่ก็ไม่น่าจะตกว,ตวิชานี้นี่แล้วปาดด้วยเหรอไม่ตกวิชานี้ได้งไงเนี่ยนคิดว่าอาจารย์ทรงคงจะเป็นห่วงฉันเนี่ยก็หมายถึงว่าอาจารย์ทรงตัวจริงนะเนื้อหาเจอแค่นี้เองเยซอ,อนอยู่ที่ไหนเ้วคงจะช่วยอะไรได้บ้างโอเคครับผม นี่มันเป็นเมโมอะไรสักอย่างหนึ่งสองบีบีเอ่อทั้งหมดนี้มันเป็นรหัสเข้าห้องเรียนนี่เยี่ยมอันนี้ฉันก็บล็อกรหัสเข้าห้องได้แล้วโอเคครับมาที่นี่แต่ว่าแจมอยู่นะได้หลายอย่างอยู่อันนี้อะไรบันทึกเนี่ยขายประตูกัอนปึ๊บอ๋อลองเล่นนะเหอะของเล่นใหม่เนี่ย ไม่ไม่ไรเลยโดนแกงวันนี้ไม่ไม่มาจริงอ่ะไม่มาจริงๆเิีไงเกิดจากอะไรวะ เดี๋ยวผมว่าชั้นสามมันต้องมีซัมติงแน่ๆผมต้องวิ่งวนล,ลงไปข้างล่างแล้วกันถ้าอย่างนั้นเพราะผมจำได้ว่าห้องทดลองธรณีวิทยาเนี่ยมันจะไปห้องมันจะไปโผล่ห้องสามบีนะครับผมโอเคจัดแปะตานนั้นอาจารย์ไม่มาทาไมอาจารย์เขายิ้เมเยี่ยมจังด่านนี้รู้ฟึกอาจารย์ไม่ค่อยเล่นเลยบางสิ่งไม่ถูกต้อง อค่นี้ก็ได้เหรอพื่อาจจะเก่งที่สุดในห้องเรียนของคุณเองในเซฮาวาแต่ว่าโรงเรียนอื่นก็มีนักเรียนที่เก่งที่สุดเช่นกันที่มีเป้าหมายที่จะแย่งจุดสุดยอดของหน้าที่การงานคุณจะต้องแข่งกับคนทั้งประเทศอย่าเพิ่งหยิ่งพยองไปคุณกำลังคิดจะเล่นเกมเหรอเที่ยวรอบโลกนั่นเหรอคุณทำทั้งหมดนั้นได้ก็ต่อเมื่อว่าคุณเข้ามาหาลัยที่ดีได้แล้วอย่าเพิ่งชะ่าใจไปคุณยังไม่เข้าเส้นชัยนะ ตัมั่นใจว่าคุณจะทําให้โรงเรียนของคุณเนี่ยอาจารย์ของคุณและพ่อแม่ของคุณภูมิใจเมื่อคุณสอบตกวิชาใดวิชาหนึ่งในช่วงสอบปลายภาคจะมีนักเรียนที่ตั้งใจเรียนกว่าเธอมาแทนที่นจะจ๊ะคุณลคอยโอเคเย่ยมากเลยครับทําให้นักเรียนที่ตั้งใจเรียนมาทอนได้อีกไ <c oughs> มีของใช้กันได้อาจารย์สอนวิชาภาษาอังกฤษตรงร้นอนแรงมาก อาจารย์เป็นผู้ใหญ่แล้วแต่ยังดูสาวกว่าอาจารย์คนอื่นรู้ไหมว่าฉันเคยไม่ชอบวิชานี้ด้วยนะแต่เพราะวิชารเรียนของเธอทนะ่าสนใจมากๆแลทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรมากๆเลยอาจารย์เท่มากจริงๆบางทีฉันก็แฮชแท็กชื่อเธอในโปรไฟล์พวกหนุ่มคงอาจาิจฉาดูน่าดูเลยแหละฉันต,ต้องเบลอหน้าอาจารย์สักหน่อยแบบว่าเพื่อความเป็นส่วนตัวของอาจารย์นั่นเป็นาาส่วนสําคัญเลยนะใจลำบากทีเอสนะครับผมเอเอแล้วไม่ใช่ความคิดที่ดีะ พบเหรียญเหรียญอีกแล้วขวดน้ำขวดน้ำโควรไม่อยากได้วพกเราดีกว่าคุณวัดเยซอนหน้าตาแปลกๆอ่าคุยกับเยซอน,นอะไรกันเฮ้ย <c oughs> <c oughs> hey, คุณเป็นใครอ่ะผม,ม่มรู้ตัวได้ไงว่าเขาทำให้เราเสียเวลาสดีครับคุณกำลังคุยกับใครอยู่งั้นเหรอ ฉช่วหมผเราเนี่ยคนจอดอาูที่นี่นะครับผมไม่รู้ว่าคุณสังเกตเห็นไหมแต่ว่าปากเด็กน้อยจะเย็นครับคุณคุณกำลังทำอะไรอยู่หรอหน้าที่ของฉันน่ะคือการบันทึกฉั้นเองนั่งจดบันทึกผู้บันทึกในสิ่งที่ตาเห็นแ้ะได้ยินมาไปได้แล้วฉันอยู่อยู่คนนี้เป็นคนที่ติดเมโมไปทั่โรงเรียนกันเหรอทำไมคุณถึงต้องติดพวกนี้ไว้บนกำแพงครับเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของฉันไงล่ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมนาาแต่ถามล่ะไปไกลเลยไปฉันมีหลายอย่างที่ต้องบันทึกเวลาก็ไม่ค่อยจะมี ก่อนสิคุณเห็นเด็กสาวที่สวมชุดนักเรียนแปลกๆหรือเปล่าครับติ็กสาวนั่นคนหนึ่งที่ติดตะวันตกเธอกำลังตามหาใครบางคนอยู่เยี่ยมหวังว่าจะเป็นชั้นอย่างไรก็ตามพวเราต้องรีบออกาจากที่นี่นะครับไม่งั้นฉันต่อคาถานนายแล้วไปไหนก็ไปโขเคครับผมจัดแปกิ้งโชว์ลักิ้งโชว์ลักิ้ง,งหมดหมดเอเนจีหมด อืมอดีผมต้องวิ่งกลับไปที่ห้องหนึ่งอ E ขอแวะก่อนเผื่อมีอ่าขวดน,น้ำนะครับผมไม่มีขอใช้งานได้ฉันพบเหรียญห้าพัน 5, แล้วห้าพันบ้านรวยแล้วนีไ่ไง ผมว่าผมจะไปหาผีผมอยากเช็คว่าห้องนี้มันเสพโซนหรือเปล่าฉันพบบันทึกโรงเรียนแห่งความบ้าคลั่งกิวเซโฮโรงเรียนที่เธอแนะนำให้ฉันรู้จักดูไม่เหมือนจริงเลยนี่ไม่ใช่เซอวาที่ฉันรู้จักด้วยซ้ำทางจะดูมืดมิดแลนะน่าขนลุกบรรยากาศที่มืดมิดปกคลุมไปทั่วทั้งโรงเรียนฉันรู้สึกว่าถ้าพวกเราเนี่ยต้องติดอยู่ที่นี่ด้วยกันพวกเราคงไม่เป็นไรฉันยังคงสับสนอยู่นิดหน่อยแต่ฉันเชื่อใจเธอ กดน้ำช็อกโกแลตเฮ้ยช็อกโกแลตว่ะเอ่อมีอะไรกินได้บ้างนี่ยกินไปเลยซ่อนได้นะครับห้องนี้ผมไปล่ออาจารย์เนี่ยไม้ปุ่มไหนใช้การได้เหมือนกับว่าโรงเรียนนี้แล้วมาจริงแลมาจริงแลมาจริง เฮ้ยเยซฟเซฟโซนเยซอนอซอน,นายยังไม่ตา,ายแสนน่าประทับใจแฮะเขาไปไหนมาน่ะฉันตามหาเธอแทบแย่นายเจอฉันแล้วนี่แสดงว่ายังไม่หมดหวงังซะทีเดียวใบเกรดเมื่อกี้เราเจอของใครนะของตัวเองไม่ใช่เหรอฉันเจอใบเกรดของฉันมันอยู่บนโต๊ะของอาจารย์ทรง แปลกที่ว่ามีของฉันคนเดียวหรือซีว่านายชาญกว่าที่เห็นหรือเปล่าแปลกนะไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนมันจะอะไรงั้นเหรอแบบว่าอีกบอกแสนหนึ่งเปล่าก็แค่คะแนนมันห่วยมากแมวหน้าตกสามวิชาเดียวนะเป็นไปบบได้โอเคเข้าใจแล้วฉันไม่งงเองไม่ใช่เรื่องนั้นเื่อต้องเป็นเหตุผลที่นายมาอยู่ที่นี่เรื่องมันดูบังเอิญเกินไปนายต้องไปตรวจสอบดูว่าตึกข้างๆนายตึกอะไรเหรอ ลงยิมสาวว่ายน้ำแล้วก็ตึกเหนือที่กำลังปรับปรุงใหม่ไอดูแผนที่ของนายหน่อยสิตรงนี้สินะใช่นั่นแหละตึกเหนือนั่นมีห้องสมดุดห้องประชุมห้องดนตรีห้องเรียนภาษาศึกษาอยู่อ๋อใช่ห้องศิลป,ปะด้วยบางทีใบเกรดนี่อาจจะไม่ใช่แค่ใบเกรดธรรมดานะนายลองตั้งเป้าหมายไปที่เกรดสามวิชานี้ดูสิบางทีนายอาจจะเข้าใจสาเหตุทั้งหมดที่นายตกวิชาคณิตสังคมและศิลป,ปะนะบางที่ขบอกฉันว่าตึกเหนือเป็นจุดรวบรวมเรื่องราวทั้งหมดถ้าเกิดนายหาวิธีเข้าไปข้างในนั้นได้ นายจพก,กับคำตอบทั้งหมดที่นายตามหาอยู่แตนที่หกนั่นเหรอโอเคเอาตามตรงเลยนะสถานที่แห่งนี้มันไม่เพี้ยนไปหมดแล้วฉันก็คงคิดว่าเธอเพียไไเ้ยนไปแน่ฉันรอดได้มาถึงขนาดนี้บอกฉันหน่อยเถอะว่าเธอเนี่ยเป็นใครอะไรกันแน่เป็นเหมือนพวกตะกต,ตูนอะไรพวกนี้ที่มีชีวิตเต็มตัวเต็มใจไวเ้เถอะนั่นอาจจะเป็นอะไรที่โหดหลาไปกว่าจะรับไวน,นี่ไม่ใช่โรงเรียนที่นายรู้จักเหมือนเป็นกระจกสะท้นอนแห่งโลกแห่งการตื่นของนายพวกเราเรียกว,ว่าเดอะโคม่าที่เป็นต้นส่วนภัยที่มีชื่อว่านะักล่าผี มีเป้าหมายในการสำรวจสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ดำมืดอย่างเช่นเรื่องของนายสถานที่แห่งใดที่ไปสำรวจมีครังด้านมืดมากพอมาแสดงให้ชัดเจนเช่นเดียวกับสถานที่แห่งนองแห่งนี้โอ้เขาคุยเี่อวกบ้ายทั้งหมดนะตอนนี้ก็จางทุกอย่างแล้วอันนี้คือประชดใช่ไหมครับฟังนะชพรยาจะช่วยนายอยู่แต่โคม่าจะค่อยๆสูญเสียเสถียรภาพไปทีละน้อยถ้าตัวที่ตามร่านายก็จะแข่งก้นเรื่อยๆยิ่งนายอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่โอกาสที่จะได้ออกไปก็ยิ่งน้อยลงทำในสิ่งที่นายต้องทำซะ โอเคไอ้เธอพูดเป็นความจริงฉันต้องไปที่ตึกเหนือฉันก็ต้องเจอกับคำตออที่ฉันตามหาสินะว้าวก็มีสมองกันนี่นะเป็นสถานะติแบบน,นีนะ้แต่กับวิชาที่นายตกแล้วก,ก็เก่งคงดีกว่านี้อย่าพูดแสิใั่ว,ว่าฉันจะทำไม้ดีกว่านี้นะแต่ว่าเก่งพออกมาแบบนี้เองโ okay. อเคอ้าวหายไปไหนแล้วเนาะไปแล้วเหรอเดี๋ยวทิ้งไว้แต่บนบันทึกที่เขาเขียนไว้ ฉันไม่ชอบวิชาเลิกเรียนของหมาบ้างเลยใช่ฉันรู้ว่าวิชาคะแนนสอบเลขของฉันนีมัน่วยแต่ต้องนั่งเรียนเขาเนี่ยตั้งสองชั่วโมงเสียเวลามากๆฉันไม่อยากเรียนวิชาอะไรที่ไม่จาเป็นต้องใช้หลังเรียนจบซะหน่อยมาหาวิทยาลัยที่ฉันต้องการเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้คะแนนคณิตศาสตร์เขาไม่เข้าใจเรื่อยังไงทําฉันเสียเวลาเนี่ยไม่ทราบชื่อฉันไม่คิดว่าเขาจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้หรอกนะแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ยินมาคือสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบในการนำข้อความเหล่านี้มาเสนอ,อ,อทั่วโรงเรียนนั่นเหรอ จะท,ทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันแน่แต่เรก็ตามเจ้ก็จะไม่อยากเรียนวิชาหมาบ้านเหมือนกันมันวิชาที่เครียดที่สุดในโลกกันละ่ะแน่นอนครับผมผมเห็นด้วยกับคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยากมากในความคิดผมก็ผมก็ไม่ชอบเนะห,หมือนกันคณิตศาสตร์นะหวานหมูช็อกโกแลตกินกันหน่อยผมต้องดองเป็นน้ำบัฟเนี่ยอะมีอย่างอะอย่างละอันแล้วแล้วก็ยาแก้พิษหนึง่ง เลือดออกหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดหนึ่งแล้วกันนะเพิ่มเลือดสองสีไม่ใช่หนึ่งพาร์ทสองก็จะจบที่ตรงนี้นะครับผมยองโฮจะเป็นยังไงต่อไปจะออกจากฐานที่แห่งนี้ได้หรือเปล่าเยซอนจะเป็นคนดีหรือเปล่าเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามดูตอนต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับเฮ้ยเกิน เกิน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 ,น uh huh. มีแผ่นกระดาษที่เขียนด้วยรายมืออยู่ตรงนี้โร่จะถูกปกคลุมไปด้วยเงินตราของเธอเมื่อยามพระอาทิตย์ตกดินมันดูเหมือนปัชญาหรืออะไรสักอย่างแฮะหมายความว่ายังไงกันแน่นะ